กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตบรรยายสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบดังนี้ พื้นที่ปฏิบัติการ กองกำลัง Surasak Montri รับผิดชอบพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดน ปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมือง ปีกขวาติดกับกองกำลังสุรนารี รวมความกว้างด้านหน้า 804 กิโลเมตร โดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมด มีเกาะดอน 126 ดอน จุดผ่านแดนถาวร 11 แห่ง จุดผ่อนปรนการค้า 13 แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ 169 แห่ง สถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบเดิม ด้านการทหาร กำลังรบหลักที่วางกำลังตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลัง Surasak Montri มีจำนวน 3 กองพล กองพลที่ 1 อยู่ตรงข้ามจังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย กองพลที่ 2 อยู่ตรงข้ามจังหวัดเลย กองพลที่ 4 อยู่ตรงข้ามจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร กำลังประจำถิ่นจำนวน 6 กองบัญชาการทหารแขวง โดยมี 19 กองร้อยทหารชายแดน วางกำลังควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนและบนเกาะดอนที่ฝ่ายลาวอ้างสิทธิ์ และนำกำลังทหารรุกขึ้นมาตั้งฐานปฏิบัติการจำนวน 16 ดอน โดยวางกำลังระดับกองร้อยทหารชายแดนจำนวน 2 ดอน ได้แก่ดอนสังคีและดอนโคราช กำลังทางอากาศ เป็นหน่วยขึ้นตรงกับกระทรวงป้องกันประเทศ มีกำลัง 2 กองพันใหญ่ทหารอากาศ ซึ่งเทียบเท่ากับหน่วยระดับกองบินของไทย กำลังกองหลอน ขึ้นการปกครองกับขั้นบ้าน ขั้นเมือง ขั้นแขวง และขึ้นตรงต่อกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพ กระทรวงป้องกันประเทศ ฝากการบังคับบัญชากับกองบัญชาการทหารแขวง โดยอยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ตรงข้าม 5 จังหวัดชายแดน ปัญหาเส้นเขตแดน ลักษณะพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลัง Surasak Montri มีเกาะดอนในพื้นที่รับผิดชอบ 126 ดอน ดอนที่ปรากฏในแผนที่ทราเซ่จำนวน 50 ดอน เป็นของฝ่ายไทยจำนวน 12 ดอน เป็นของฝ่ายลาวจำนวน 38 ดอน ดอนที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ปรากฏในแผนที่ทราเซ่จำนวน 52 ดอน คาดว่าเป็นของฝ่ายไทยจำนวน 26 ดอน และคาดว่าเป็นของฝ่ายลาวจำนวน 26 ดอน โดยปัญหาเส้นเขตแดนและเกาะดอนจำแนกออกได้เป็น 3 กรณี ดังนี้ กรณีที่ 1 ปัญหาเกาะดอน ซึ่งในฤดูแล้งแม่น้ำโขงเกิดการตื้นเขิน ทำให้เรือฝ่ายไทยไม่สามารถสัญจรผ่านในพื้นที่ระหว่างฝั่งไทยกับเกาะดอนดังกล่าวได้ ประกอบด้วยดอนชม ดอนชิงชู้ และดอนสังคี กรณีที่ 2 ปัญหาเกาะดอนที่มีกำลังทหารและประชาชนลาวอาศัยอยู่ ซึ่งมีผืนดินเชื่อมติดกับฝั่งไทย ได้แก่ดอนโคราช และกรณีที่ 3 ปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ภายหลังอนุสัญญาสยามฝรั่งเศส ซึ่งฝ่ายไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนนั้นๆ ได้แก่ดอนโมและหาดบ้านนาค ปัจจุบัน พื้นที่ในความรับผิดชอบของกองกำลัง Surasak Montri ไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์ โดยในระหว่างรอการสำรวจและจัดทำหลักเขตแล้วเสร็จ ทั้งสองฝ่ายจึงได้ยึดถือตามบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยลาว ครั้งที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งได้กำหนดวิธีการจัดการพื้นที่ชายแดนตามลำแม่น้ำโขงไว้ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ตามแนวชายแดน ยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง อาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วย ที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ำทั้งหมด ซึ่งมีบางพื้นที่สามารถลักลอบข้ามผ่านได้ โดยใช้เรือขนาดเล็ก หรือการเดินข้ามได้ ตลอดจนมีข่ายเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในได้หลายเส้นทาง สถานการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ไม่พบการดำเนินการมากนัก อาจสืบเนื่องจากระบบสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ยังมีข้อจำกัดที่อาจกระทำได้ยาก อย่างไรก็ตาม มีการตรวจพบการดำเนินการเมื่อเดือนเมษายน 2567 ในลักษณะการตั้งศูนย์ปฏิบัติการในอาคารร้านอาหารและสถานบันเทิง ซึ่งได้มีการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย และในห้วงต่อมา สำนักงานกสทช ได้ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เข้าตรวจสอบสถานีวิทยุโทรคมนาคม และการให้บริการโทรคมนาคมในบริเวณพื้นที่ชายแดน เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำผิดต่อไป กองกำลัง Surasak Montri ปฏิบัติตามพันธกิจ 5 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก โดยหน่วยได้กำหนดกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานในปี 2568 และแบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบให้กับหน่วยอย่างชัดเจน มุ่งเน้นการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้ง และพัฒนาความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดน โดยยึดถือการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ในห้วงที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจดังนี้ พันธกิจที่ 1 การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การขับเคลื่อนงานด้านการข่าว มุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าว ด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อประเมินภัยคุกคาม จัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมด้านยาเสพติด ได้ข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิด 70 เครือข่าย พร้อมทั้งได้ประสานงานกับกองกำลังข้างเคียง เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสาร ส่งผลให้งานด้านการข่าวมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเตรียมสนามรบด้านการข่าว หน่วยได้ใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและยุทโธปกรณ์พิเศษอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีการรายงานข่าวสารรวม 1,118 ข่าว นำไปสู่การจับกุม 124 ข่าว การติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของสปป.ลาว รวม 13 ครั้งใน 4 พื้นที่ ซึ่งหน่วยได้ประสานจังหวัดและอำเภอ ประท้วงไปยังสปป.ลาว เพื่อแสดงความไม่ยอมรับในการกระทำที่เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดน รวมทั้งมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับในพื้นที่ชายแดนรวม 12 ครั้งใน 2 พื้นที่ โดยคาดว่าเป็นโดรนของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายที่จะใช้ตรวจการการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดน มีการพัฒนาระบบเฝ้าตรวจชายแดนให้สามารถเฝ้าตรวจได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจที่ทันสมัยของหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ 21 โดยได้จัดการฝึกอบรมการใช้งาน พร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้ในพื้นที่เพ่งเล็ง สำหรับในปี 2568 หน่วยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการโดรนในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจพื้นที่ ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชน การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือน มีการพัฒนาสัมพันธ์โดยเข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชน นำไปสู่การจัดตั้งเครือข่ายมวลชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนได้ 698 คน จัดทำข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบัน และได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายมวลชนในทุกภารกิจ พันธกิจที่ 2 การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ดำรงการฝึก จัดตั้ง จัดระบบ และควบคุมการใช้กำลังประชาชน และพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชน ที่สำคัญได้แก่ การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดน ในกิจกรรมรวมพลังประชาชน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและทัศนคติที่ดี พร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร จัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบล รวม 69 แผน พร้อมขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผน การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยา พัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง 5 จังหวัดชายแดน เพื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ข่าวสาร พร้อมทั้งการจัดชุดงานมวลชนเข้าไปประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน พบปะพูดคุยในโอกาสต่างๆ ทั้งนี้หน่วยได้มีการประเมินผลความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของกองกำลัง Surasak Montri โดยจัดทำแบบสอบถามเข้าไปทำการประเมินจากประชาชนในพื้นที่ พันธกิจที่ 3 การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ได้จัดการประชุมหารือป้องกันและแก้ไขปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ชายแดน โดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่สำคัญประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาดูดทราย หน่วยขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุผู้แทนกองกำลัง Surasak Montri เข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดทราย และการปฏิบัติที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมา ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนม ตรวจยึดจับกุมเรือดูดทราย 5 ลำพร้อมลูกเรือจำนวน 6 ราย ในพื้นที่ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม การลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหลบเลี่ยงภาษี หน่วยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดชุดพญานาคราช ปฏิบัติการสกัดกั้นการนำสินค้าเกษตรที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย จนนำไปสู่การตรวจยึดจับกุมเรือบรรทุกสินค้าลักลอบนำเข้ากระเทียม 5,480 กิโลกรัม ในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหาร การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน โดยได้สร้างความเข้าใจกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับฝ่ายปกครองในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้า โดยเฉพาะจุดผ่อนปรนอำเภอธาตุพนม ที่มีปัญหาความขัดแย้งและการเรียกรับผลประโยชน์ ผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือด้วยการควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคง จัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี 7 ครั้งในพื้นที่เป้าหมาย 11 อำเภอ และหน่วยยังคงดำรงความต่อเนื่องในการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี โดยวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติการจากสถานการณ์ภัยคุกคามที่สำคัญตามห้วงเวลา สรุปผลการตรวจยึดจับกุมตามพระราชบัญญัติต่างๆ ที่สำคัญในปีงบประมาณ 2568 จนถึงปัจจุบัน ดังนี้ พระราชบัญญัติยาเสพติด ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยยกเป็นวาระสำคัญของชาติในการแก้ไขปัญหา นายกรัฐมนตรีได้เปิดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง 51 อำเภอชายแดน รวมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการกระทำผิดตามแนวชายแดน ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ต่อเรื่องดังกล่าว กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ในพื้นที่ชายแดนประจำปี 2568 เพื่อรองรับนโยบายของรัฐบาล โดยเน้นการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดน ด้วยการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและหน่วยเหนือ และดำรงความต่อเนื่องในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการปฏิบัติตามแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ในพื้นที่ชายแดน นำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงปัจจุบัน จำนวน 204 ครั้ง ผู้ต้องหา 244 ราย ของกลางยาบ้า 16 ล้าน 1 แสนเม็ด และไอซ์ 1,300 กิโลกรัม โดยมีสถิติการจับกุมในพื้นที่ชายแดนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงปัจจุบัน จำนวน 547 ครั้ง ผู้กระทำผิด 646 ราย ของกลางยาบ้า 65 ล้าน 1 แสนเม็ด และไอซ์ 2,700 กิโลกรัม การจับกุมพื้นที่ตอนในที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนจำนวน 45 ครั้ง ผู้กระทำผิด 102 ราย ของกลางยาบ้า 77 ล้าน 3 แสนเม็ด และไอซ์ 2,200 กิโลกรัม สำหรับการจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอื่นๆ ตั้งแต่ห้วง 1 ตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน ดังนี้ พระราชบัญญัติศุลกากร จับกุม 136 ครั้ง ผู้กระทำผิด 67 ราย ของกลาง 76 รายการ พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง จับกุม 112 ครั้ง ผู้กระทำผิด 294 ราย พระราชบัญญัติป่าไม้ จับกุม 21 ครั้ง ผู้กระทำผิด 15 ราย ของกลาง 7 รายการ การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดน จับกุม 54 ครั้ง ผู้กระทำผิด 11 ราย รถยนต์ 16 คัน และรถจักรยานยนต์ 88 คัน สามารถติดตามและนำส่งรถที่ถูกโจรกรรมกลับคืนให้กับผู้เสียหายได้ 16 ราย พระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จับกุม 85 ครั้ง ผู้กระทำผิด 96 ราย ของกลาง 10 รายการ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จับกุม 6 ครั้ง ผู้กระทำผิด 2 ราย ของกลาง 14 รายการ พันธกิจที่ 4 การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการประสานความร่วมมือ ด้วยการเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับ สปป.ลาว ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ครบทั้ง 5 แขวง 1 นครหลวง จัดกิจกรรม CSR ร่วมกันในพื้นที่ 2 ประเทศ และในปี 2568 นี้ หน่วยได้วางแผนให้มีการลาดตระเวนร่วมทางน้ำอย่างน้อย 3 พื้นที่ ขับเคลื่อนโครงการขยายผลการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดาเพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน ไปยังศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่า แขวงสะหวันนะเขต รวมถึงจัดวิทยากรไปให้ความรู้ในพื้นที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และการเชิญมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีต่อไป การดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการปฏิบัติใน 5 พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานไทยและลาว ร่วมกับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งสู่ผลลัพธ์ให้ประชาชนและส่วนราชการของไทยและลาว ได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกัน สร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ พันธกิจที่ 5 การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารกองกำลัง Surasak Montri ทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานกับกองบังคับการควบคุมที่ 2 ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติงานที่สำคัญอื่นๆ กิจกรรม Surasak Montri อาร์มี่รัน 2025 วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่ 2 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จัดหาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากปีที่ผ่านมา โดยจัดการแข่งขันเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ให้เกียรติเป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 1,311 คน และการต่อยอดจากกิจกรรมดังกล่าว รายได้จากกิจกรรมจัดหาถุงยังชีพเพื่อการศึกษา อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆ นำไปมอบให้กับนักเรียนและโรงเรียนที่ขาดแคลน ห้วงที่ผ่านมาดำเนินการใน 2 พื้นที่ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ และโรงเรียนบ้านห้วยน้ำผัก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย การช่วยเหลือประชาชน ได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาว ไม้เท้าลุงยักษ์ และถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ยากไร้ตามแนวชายแดน การส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย ผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ได้ส่งเสริมให้เยาวชนได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยการมอบขลุ่ยให้กับสถานศึกษาต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษา สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโฆษกกองทัพบก ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก และสื่อมวลชนในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วย ส่งผลให้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งสื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพบก และสื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือน กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ